Testa om du kan bli svensk medborgare โอเคนะคะ ลองดูสิ Uppfyller du kraven för svenskt medborgarskap? Testa själv. ตรงนี้เราไปทดลองเองได้นะคะ ทดสอบเองได้ ดูซิว่าเราเข้าข่ายไหม Hur gammal är du? ลองเขียนมาค่ะ คุณอายุเท่าไหร่คะ อายุต่ำกว่า 18 ปี 18 ถึง 21 หรือเกิน 21 เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องผู้ใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นเราเอาเกิน 21 นะคะ ข้อต่อไป Vad har du för medborgarskap idag? ณ วันนี้เนี่ยคุณถือสัญชาติอะไร วันนี้ 21 บวกค่ะ 21 บวก ณ วันนี้คุณถือสัญชาติอะไรคะ ลองตอบมาสิ เราเอาสัญชาติไทยแล้วกัน อันไหนที่ Magrood ตอบเองได้ ครูตอบเองได้ ครูตอบไปนะ ส่วนอันไหนที่ยังไม่ได้ ครูจะให้นักเรียนช่วยกันตอบ ไม่รู้ว่าจะไปได้ครบสุดทางหรือเปล่านะคะ สัญชาติไทยนะ Thailand. Har du ett permanent uppehållstillstånd PUT i Sverige? คุณมีใบอยู่ถาวรที่สวีเดนไหมคะ ข้อนี้จะเลือกอะไรคะ คือถ้าเลือก nej นี่คือจบเห่เลยนะ อ่ะ ลองตอบมา คุณมีใบอยู่ถาวรที่สวีเดนไหม Ja แล้วเราก็จะได้ไปต่อค่ะ Hur länge har du varit bosatt i Sverige? คุณอยู่สวีเดนมานานเท่าไหร่แล้ว คุณอยู่สวีเดนมานานเท่าไหร่แล้ว 0 ถึง 2 ปี 2 ถึง 3 ปี 3 ถึง 4 ปี 4 ถึง 5 ปี 5 ถึง 8 ปี หรือมากกว่า 8 ปี อยู่สวีเดนมานานเท่าไหร่แล้วคะ 5 ปีค่ะ 4 ถึง 5 ปี ต่อไปเขาถามว่า Har du flyktingförklaring, resedokument eller uppehållstillstånd som flykting? คุณเนี่ยได้รับการประกาศสถานะให้เป็นผู้ลี้ภัยไหม หรือมีเอกสารเดินทางสำหรับคนต่างด้าวไหม หรือมีใบอยู่ในฐานะที่เป็นผู้ลี้ภัยไหม คนไทยส่วนใหญ่นะคะ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยคือตอบ nej เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ลี้ภัยมานะคะ ต่อไปข้อต่อไปค่ะ Är du gift eller sambo med en svensk medborgare? คุณเนี่ยจดทะเบียนสมรสหรือว่ากินกันเฉยๆ แต่ไม่ได้จดทะเบียนนะคะ Sambo คือคู่ครองที่ไม่ได้จดทะเบียน อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนกับผู้ที่มีสัญชาติสวีเดน เอาอันไหนคะ คนส่วนใหญ่มาก็ถ้าไม่แต่งงานก็เป็น sambo นะ เอา ja เนาะ จะได้ไปต่อ โอเค ต่อไป Har du och din partner bott tillsammans mer än 2 år? คุณกับคู่ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ กับแฟนของคุณเนี่ย ได้อยู่ด้วยกันมาเกิน 2 ปีไหม เกินไหมจ๊ะ Ja eller nej? Ja eller nej?
5 ปี ใครอยากรู้จักครูแอม กรุณาติดตามไลฟ์นี้นะคะ เราจะรู้จักชีวิตครูแอม หรือ คือว่าน้องแอมรู้เงื่อนไขว่ามันเป็นยังไง แล้วจะตอบเพื่อที่เราจะได้ไปต่อใช่ไหม ไม่ไม่แล้วตอบของเรา Är din partner svensk medborgare sedan han eller hon föddes? คู่ชีวิตของคุณแฟนของคุณเนี่ย เขาถือสัญชาติสวีเดนมาตั้งแต่เขาเกิดหรือเปล่า หมายถึงว่าเป็นคนสวีเดนแต่กำเนิดบอ เป็นคนสวีเดน น่าจะ แฟนของเราเป็นคนสวีเดนแต่กำเนิดไหม Ja eller nej? Ja, han är svensk. โอเค ไปต่อ Har du ett pass eller nationellt ID-kort från ditt hemland som visar vem du är? คุณมีหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะ หรือบัตรนะคะ บัตรประชาชนอของชาติคุณเนี่ยนะคะ จากประเทศของคุณที่แสดงให้คุณว่า ที่แสดงว่าคุณเป็นใครจำได้ไหมที่ครูบอกตอนเริ่มต้นว่าจะต้องยืนยันตัวเองได้ มีพาสปอร์ตไหมจ๊ะมีพาสปอร์ตจากประเทศของคุณประเทศไทยอาจัดไป Ja. Har du dömts till böter, fängelse eller annat straff? คุณเคยถูกตัดสินนะคะ ตัดสินให้จ่ายค่าปรับ หรือถูกตัดสินให้จำคุก หรือถูกตัดสินให้รับโทษอย่างอื่นหรือไม่ Ja eller nej? ตอบอันไหนดี ตอบอันไหนดีจำได้ไหมเรื่องคะแนนจิตพิสัย แต่เราต้องตอบตามความจริงของเรานะ เวลาเราไปทำเอง ต้องตอบตามความจริงนะ โอเค ไปต่อค่ะ ไปต่อ ขอบคุณมากค่ะสำหรับหัวใจ ข้อต่อไปค่ะ Har du eller har du haft skulder som gått vidare till Kronofogden? เรื่อง tense ก็มาค่ะ เรื่อง tense ก็มานะคะ ณ ปัจจุบันนี้ har du eller har du haft ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย คุณมีหนี้สินที่เขาส่งเรื่องไปต่อที่กรมบังคับคดีหรือเปล่า Kronofogden หรือในอดีตเนี่ยเคยมีหรือเปล่า นะ เดี๋ยวขอโฆษณานิดนึง คั่นรายการโฆษณา ใครที่อยากจะเรียนภาษาสวีเดนนะคะ แนะนำสองคอร์สนี้สองคอร์สนี้นะคะ อย่าลืม แล้วจะทำให้ชีวิตในสวีเดนของคุณง่ายขึ้น ง่ายขึ้นนะคะ โอเค <laughs> น้องแอมบอกโชคทั้งนั้น <laughs> โชคทั้งนั้น คุณพระช่วยนะคะ โชคช่วย ไม่มีใช่ไหม Nej ไม่เคยมีหนี้ที่ขึ้นไปถึง Kronofogden อันนี้เขาต้องการจะเช็คอะไรรู้ไหมเขาต้องการจะเช็คความประพฤติ เช็คจิตพิสัยค่ะ อุ๊ย ดูเขาบอกว่า Du verkar uppfylla kraven på svenskt medborgarskap. ดูทรงแล้ว ดูท่าทางแล้ว จดคำศัพท์นี้ไปค่ะ verkar นะคะ verkar แปลว่า ดูท่าทางแล้ว เบิ่งทรงแล้ว เบิ่งทรงแล้วเนี่ยนะคะ คุณเนี่ยเข้าข่ายเงื่อนไข เข้าข่ายเกณฑ์ ที่จะขอสัญชาติสวีเดนได้ เขาบอกว่าเข้าข่ายเฉยๆนะคะ Att döma av de svar som du har lämnat verkar du klara kraven för att bli medborgare i Sverige. ถ้าประเมินจากคำตอบที่คุณตอบมาเนี่ยนะคะ ดูท่าทางเนี่ย ดูเหมือนว่านะคะ คุณจะผ่านเกณฑ์ในการที่จะถือสัญชาติสวีเดนได้ Vill du veta mer om hur du lämnar in ansökan, vilken blankett du ska använda och vad det kostar? Här finns mer information om hur du ansöker om svenskt medborgarskap. ถ้าคุณต้องการรู้รายละเอียดเพิ่มเติม รู้รายละเอียดมากขึ้นว่าจะยื่นคำร้องอย่างไร lämna in นะคะ Vilken blankett du ska använda คุณเนี่ยจะต้องใช้แบบฟอร์มอันไหน Vad det kostar มันมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ Här finns mer information ตรงลิงก์นี้นะคะ ลิงก์นี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ค้นหาคำนี้ก็ได้ค่ะ Hur du ansöker om svenskt medborgarskap จบแล้วนะคะ สนุกมากเลยตอบคำถามนะคะ โอเค จำได้ใช่ไหม เป้าหมายระยะไกลแล้วเราก็มาแบ่งเป็นเป้าหมายระยะสั้นว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ ในอนาคตเขาจะเข้มงวดมากขึ้นทางด้านภาษานะคะ ทางด้านภาษา หางานทำเลี้ยงตัวเองได้ ความรู้ทางด้านสังคมใดๆเหล่านี้นะคะ ขอฝากคอร์ส2คอร์สนี้นะคะ ไว้ในอ้อมใจนะคะ ซึ่งคอร์สนี้เป็นคอร์สพื้นฐานมีประโยคสำเร็จรูป คอร์สนี้นะคะ ครูจะแถมการให้คำแนะนำทางด้านภาษาด้วยนะคะ มาเรียน คนที่มาเรียนแล้วตั้งใจดูคลิปจริงๆนะคะ คุ้ม ทุกคนบอกว่าคุ้ม เมื่อเช้านี้ครูสัมภาษณ์นักเรียนคนหนึ่งนะคะ เขาเพิ่งมาสมัครเรียน อ้อ ลืมไป ครูกำลังจะเปิดคอร์สใหม่ ใครที่สนใจนะคะ อยากใช้ชีวิตสวีเดนง่ายๆ แล้วมีนักเรียนเพิ่งมาสมัครเรียนเมื่อวันพุธ คือเมื่อ 2 วันที่แล้ว มาสมัครเรียนนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้กำลังยื่นวีซ่า ไม่อยากเสียเวลารอโดยเปล่าประโยชน์ เขาติดต่อครูมาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว แต่เนื่องจากว่าครูไม่ได้สอนฟรีนะคะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ นักเรียนก็คิดว่าก็เสียดายตังค์ ลองเรียนเองก่อนละกัน ไปลองเรียนเอง 2-3 เดือน ปรากฏว่าติดต่อครูกลับมาใหม่บอกครูไม่รอดค่ะลูก ครูหนูไม่รอด หนูไม่ไหว คือหนูเรียน 2-3 เดือนเรียนเองทางอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ย มันไม่เข้าใจแล้วหนูท้อ มันท้อมันอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายไปหมด เขาก็เลยมาสมัครเรียน แต่ว่าครู Magrood ก็บอกเขาว่าอย่างนี้ค่ะ ไม่เป็นไร ดีแล้ว ดีแล้วที่ไปลองนะ เหมือนบางทีเราจีบหนุ่มเนี่ย เราก็จะลองดูใจกันก่อนใช่ไหม คนนี้ไม่ไหวเราก็เลือกคนนี้ เฮ้ย คบทีละคนนะคะ คบทีละคน อันนี้หมายถึงคบทีละคน อ่ะลองคนนี้แล้วไม่ไหวตัดไป แล้วก็มาลองคบคนนี้ จะได้ตัดใจไปไง จะได้โอเคจบ ไปลองแล้วจบ นักเรียนคนนี้มาเรียน 2 วันค่ะ เขามาสมัครเมื่อวันพุธตอนเวลามันดึกของเมืองไทยแล้วนะคะ 2-3 ทุ่มละ แล้วก็วันศุกร์ตอนเช้าเวลาสวีเดน ตอนบ่ายเวลาไทย ก็คือสรุปเรียน 2 วันนั่นแหละ เขาบอกว่าดีใจมากๆที่ตัดสินใจเรียนกับครู ในที่สุดก็อ่านออกค่ะ มาเรียนคอร์สกับครู Magrood 2 วัน อ่านออกค่ะ เรียนเองเป็นเวลา 2-3 เดือน งงเป็นไก่ตาแตก อ่านไม่ออก มาเรียนกับครู Magrood 2 วัน อ่านออก จริงๆ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะ แล้วไม่ได้เป็นคนที่แบบรู้จักกันเป็นการส่วนตัว ต่อไปมีนักเรียนคนอื่นด้วยค่ะ เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คือถ้า Magrood เอาชื่อมาเนี่ยแสดงว่าเจ้าของเขาอนุญาตแล้วนะคะ เขาอนุญาตแล้ว ตั้งแต่เริ่มเรียนมาแฟนชมว่าหนูเก่งมากที่จำคำศัพท์บางคำที่เขาไม่รู้ได้ เพราะหนูไม่มีพื้นฐานเลย แถมเพิ่งเรียนได้แค่ 1 เดือนเองนะคะ หนูความจำสั้น คนความจำสั้นมาเรียนด้วยกันค่ะ เพราะว่าครูเนี่ยสั้นมากนะคะ เมื่อกี้ที่ครูจะนับข้อใช่ไหม 1 2 3 4 ครูต้องใช้มือช่วย ถ้าไม่ใช้นิ้วช่วยจะจำไม่ได้ เกิน 3 แล้วจำไม่ได้ ต่อไปอีกคนนึงนะคะ คนนี้เขาเรียนกับครูตั้งแต่ตอนมาวีซ่าท่องเที่ยว เขาบอกว่าหนูโชคดีมากที่มีโอกาสเรียนตั้งแต่เนิ่นๆ มีเวลาได้เรียนรู้และทบทวนเยอะ ไม่ค่อยได้กดดันตัวเองเท่าไหร่ แต่ละวันพันเหตุการณ์ทำหลายหน้าที่ไปพร้อมกัน บางทีก็ไม่ค่อยได้เข้าเรียน แต่โชคดีที่ได้เรียนตั้งแต่ยังไม่ย้าย โชคดีที่มีแฟนดี โชคดีที่ได้รู้จักครูนะคะ จริงๆ เรื่องโชคเนี่ยเราสร้างให้ตัวเองได้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเรียนกับครู Magrood เป็นยังไงก็ลองค้นหาดูค่ะ ลองดูนะคะ จริงๆมีอันนี้รีวิวเนี่ยนะคะเพิ่งคัดมาของวัน 2 วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ จริงๆรีวิวมีเยอะมาก คือเวลาที่นักเรียนเขาไปเรียนแล้วเขาสำเร็จ พอเขาสำเร็จเขาก็เขียนมาบอกครู เวลาเรามีความสุขเราก็อยากจะแบ่งปันนะคะ มีเยอะมาก ใครที่อยากเรียนภาษาสวีเดนง่ายๆแบบนี้นะคะ เรียนตั้งแต่รอวีซ่ายังไม่ต้องรอให้มันสายเกินไปนะคะ คอร์สของครูมีเยอะมาก คอร์สรอวีซ่าก็มีนะคะ ได้ภาษาตั้งแต่ก่อนมาสวีเดน ไปดูรายละเอียดได้นะคะ เว็บไซต์ของครู magrood.se เข้าไปดูได้ แล้วถ้าสนใจก็ติดต่อครูมาตามช่องทางที่เห็นครูนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งนานน่าจะครบ มีคนถามเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคอวัยวะนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องเป็นทำต่างหาก ครูทำเตรียมตอบคำถามนักเรียนไว้เยอะมากนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลามา ยังไม่ได้มีเวลามาตอบ คือทำแบบเนี่ยสั้นๆ ตอบคำถามสั้นๆ เยอะมาก ไว้เดี๋ยวจะมาทยอยตอบนะคะ ยังไงก็ติดตามกันไว้ วันนี้นะคะ ขอเวลาลูกมา 45 นาที จริงๆ เซตเครื่องเซตอะไรก็เบ็ดเสร็จประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆนะคะ กว่าจะไลฟ์ได้แต่ละที ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สเรียน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ